สวัสดีชาว PetHipster ทุกท่านนะคะ วันนี้พิงก็พาน้องแมงโก้กับน้องฟักทองมาด้วยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพิงพาน้องมาด้วยทำไม ก็เพราะน้องแมงโก้เนี่ยติดพิงมาก เดินไปไหนก็จะเดินตามมาด้วยตลอด ส่วนน้องฟักทองเนี่ยเดินไม่ตรงบ้าง เห่าบ้าง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แล้วพิงก็อยากฝึกให้น้องหมาของพิงเนี่ยทำท่าพิเศษพิเศษได้ด้วยค่ะ วันนี้พิงก็เลยมาหาผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ไปดูกันค่ะว่าเราจะได้ trick ดีๆ หรือสาระดีๆจากการฝึกครั้งนี้มากแค่ไหน ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ครับผมชาวลิตคำจันทร์นะครับ เพื่อนๆในเพจเนี่ยจะเรียกผมว่าโค้ชเชาวนะครับ เป็นเจ้าของเพจไข่ต้มแฟมิลี่และเพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชาวครับ
อ่าน้องหมาที่ติดตามมาด้วยชื่ออะไรคะ
เจ้าตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ชื่อไข่ต้มครับ
ใช่
เป็นพันธุ์แจ็ครัสเซล
พิงได้ยินว่าโค้ชเชาได้รับรางวัลพระราชทานระดับประเทศจากสมเด็จพระเทพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรางวัลที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยครับ มันเป็นรางวัลควบคุมสุนัขยอดเยี่ยมด้วย
ค่ะ
ครับ
ในงานเขาให้เราทำอะไรบ้างคะ
ในงานเนี่ยก็จะเป็นการแข่ง Dog Agility เราจะต้องแบบควบคุมน้องหมาเราอ่ะให้ทำกิจกรรมตามฐานต่างๆและจะต้องถูกต้องตามลายเลย
อืม อืม อ๋อ แล้วน้องที่ไปฝึกก็คือน้องไข่ต้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับฝึกกันหนักมากวันนั้น
อ๋อ
แล้วก็ทำสำเร็จชนะได้
<chuckles> อ๋อ สุดยอดเลยค่ะ แล้วมีรางวัลอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับก็จะเป็นตอนนี้นะครับหลักๆที่ภูมิใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรางวัลชนะในรายการอัจฉริยะ Super Hundred คือในรายการนี้เขาจะค้นหาอัจฉริยะในแต่ละด้านนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ภารกิจที่เขาให้มาเนี่ย
ค่ะ
โหดแล้วก็หินมากๆเลย
เขาให้ทำอะไรบ้างคะ
ขอเล่าแบบสักหนึ่งอันละกันคือมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสี่
ค่ะ
สี่กิจกรรมสี่เกมที่เขาให้ทำให้ไข่ต้มนะครับโดยปกตินะครับผมจะฝึกให้ไข่ต้มมาเพียงแค่คาบของแล้วก็เอามาให้
ค่ะ
แต่ว่าในรายการเนี่ยเขาขอว่าเออ
ค่ะ
ให้ไข่ต้ม วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็ไปคาบตุ๊กตามา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็วิ่งกลับมาข้ามสิ่งกีดขวางอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ให้ผมธรรมดานะ
ค่ะ
ต้องเอาไปใส่กล่องด้วย
อ๋อ ซึ่งน้องไข่ต้มก็ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็
อืม
มีเวลาในการฝึกที่น้อยมากๆประชันชิดมากๆตอนนั้น
ค่ะ
แต่ว่าต้องฝึกทั้งหมดนี่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็
อา ใช่
ก้าวกระโดดสุดๆเลยครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของการฝึกน้องหมาอะค่ะ มาจากอะไรเหรอคะโค้ช
จริงๆเนี่ยโค้ชเชาเนี่ยในเมื่อก่อนนะเป็นคนที่ไม่ชอบหมาเลย
ค่ะ
นะครับ เป็นคนที่เกลียดและก็กลัวด้วย เพราะว่ามีความหวังฝังใจตอนเด็กไงคือน้องหมาเข้าใกล้ไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแค่มาดมเนี่ยคือกลัวเลยกลัวโดนกัด
อืม ค่ะอ๋อ
อ่าแต่ว่าทีนี้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ค่ะ
เขาชื่อเดียแล้วก็เป็นแฟนคนปัจจุบันด้วย
อืม อืม
เราเราแบบได้มีโอกาสจีบเขาไง
ค่ะ
แล้วแล้วบ้านเขาอ่ะคือเลี้ยงสุนัขด้วย
ค่ะ
อ่าเลี้ยงสี่ตัวเลยพันธุ์ใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านเขา
อืม
ก็เริ่มได้สนิท
ค่ะ
มีจุดพลิกมากที่สุดคือจุดหนึ่งเดียเขาก็จูงบีเกิลมาให้แต่ว่าเห่าไม่หยุด
อืม
แล้วก็ยื่นสายจูงมาอ่ะเชารับไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็งงเฮ้ยเอาจริงเหรอเล่าว่าน้องบีเกิลเนี่ยดุด้วยนะเห็นบอกว่ากัด
<laughs> ค่ะ
อะไรอย่างงี้เราก็แบบเออต้องรับสายจูงจริงเหรอเราก็รับมาอ่ะพอรับปุ๊บเซอร์ไพรส์ครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หยุดเห่าทันทีเราก็งงอ๋อจริงๆเนี่ยน้องเขาแค่อยากไปเที่ยวเท่านั้น
อืม อ
อ่ะเราก็รับมาแล้วก็อืมจริงๆน้องหมาเนี่ยไม่มีอะไรเนาะเขาไม่ได้ดุทุกตัวเนาะ
ืม ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วก็หลังจากนั้นครับเราก็อืมสนิทกับน้องหมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ไปคลุกคลีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้มีโอกาสเลี้ยงเจ้าไข่ต้มตัวนี้
อา
เอ้
น้องไข่ต้ม
แล้วเมื่อได้เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงหมาตัวแรก
ค่ะ ค่ะ
เราเพียงแค่คืออยากใช้ชีวิตกับเขาอะ
ค่ะ
ได้ง่ายที่สุดแล้วก็เลยพยายามฝึกน้องไข่ต้ม
อืม ค่ะ
ฝึกทุกอย่างไม่ว่าจะเรียกมาหาฝึกให้หยิบของให้
ค่ะ
ฝึกให้ขับถ่ายเป็นที่
อืม
ฝึกไม่ให้เห่า
ค่ะ
ไม่ให้ดุไม่ให้กัด
ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือหรือเปล่าคะ
ใช่ก็พอออกรายการมาเยอะมากๆนะแล้วก็ทำเอ่อแข่งแข่งจนได้ถ้วยพระราชทานก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่เขายังใช้ชีวิตกับน้องหมาเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่อ่าอาจจะมีน้องหมาที่บ้านมีการเห่ามีการดุ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือเรียกแล้วไม่มาชอบหนีออกจากบ้านหรือไม่เป็นที่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออเราน่าจะช่วยเขาได้เลยเออตัดสินใจทำเป็นหนังสือ คิวอาร์
ค่ะ
Code Book เล่มนี้
อ
ครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้ที่บ้าน
ืม แล้วหนังสือของโค้ชเชาอะค่ะ ชื่อหนังสือว่าอะไรนะคะ
ฝึกหมาศาสตร์ สี่สิบสอง วันเปลี่ยนหมาดื้อให้เป็นหมาในฝันครับ
อืม แล้วถ้าเป็นน้องหมาอายุน้อยๆเนี่ยค่ะ จะฝึกง่ายกว่าน้องหมาอายุเยอะไหมคะ
ฝึกง่ายกว่าแน่นอนแนะนำเลยนะตอนนี้ให้เราฝึกน้องหมาให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ยิ่งรับมาใหม่ๆอาจจะอายุ
ค่ะ
สี่สิบห้า วันหรืออายุ ห้าสิบ วันอะไรก็แล้วแต่ให้เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ยิ่งฝึกเร็วยิ่งดีเนาะ
ใช่นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องหมาที่อายุน้อยๆอ่ะ
อืม ค่ะ
อาการดื้อของเขาอ่ะ
ค่ะ
จะดื้อน้อยกว่าหมาที่โตแล้วเพราะหมาที่โตแล้วเนี่ยทั้งแรงเยอะแล้วก็เคยเขารู้สึกว่าเขาเคยทำอะไรที่เขาอยากจะทำเยอะมากทั้งนิสัยที่เราไม่ชอบเช่นขับถ่ายมั่วเห่ากระจุยอย่างเงี้ยเขาเคยทำมานานแล้วเป็นปีมันก็จะฝึกยากกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะฝึกไม่ได้นะ
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างน้องแมงโก้ของพิงเนี่ยค่ะ อายุประมาณสี่ขวบแล้วอะค่ะ ก็คือมันยังฝึกทันอยู่ไหมคะ เพราะว่าแบบเผื่อทางบ้านอะไรเงี้ยที่เขามีน้องหมาอายุเยอะอะค่ะ เขาอาจจะสงสัยว่าแบบหนังสือเล่มนี้จะสามารถฝึกน้องเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ฝึกได้ครับฝึกได้สบายๆน้องหมานะครับเราสามารถฝึกได้ทุกช่วงอายุน้องหมาเขามี
ค่ะ
ไอ คิว เขามีความฉลาด
อืม
และโกงเก่งด้วย
งั้นพิงขอให้โค้ชเชาลองเป็นผู้ช่วยฝึกน้องแมงโก้กับน้องฟักทองให้ทางบ้านดูเป็นตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เลยครับสบายมากๆเลยครับ
โอเค นั้นเราไปดูการฝึกกันเลยค่ะ
อ่ะ
ไป
ก็เดี๋ยวน้องแมงโก้เนี่ยมีปัญหาเรื่องลากเนาะ
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะว่าเนี่ยเท่าที่วันนี้ที่โค้ชสังเกตดูน้องแมงโก้นะครับ
ลากสาย ค่ะ
เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้อง กำหนดทิศทางในการเดินตลอดว่าเขาจะต้องไปซ้ายหรือไปขวาเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็จะลากเจ้าของไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเราเป็นคนกำหนด
โอเค
นะถ้าเกิดว่าเขาลากไปทางซ้ายให้เรากลับทิศไปทางขวา
ค่ะ โอเค
ถ้าเกิดเขาลากไปข้างหน้าให้เรากลับทิศไปข้างหลัง
โอเค
เพื่อบอกว่าเราเป็นคนกำหนด แล้วทีเนี้ยน้องหมาเขาจะเริ่มรู้แล้วอ๋อเราจะต้องเดินตามเจ้าของนะตามที่เจ้าของบอก
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ โอเค
เดินไปเดินกลับแล้วถ้าเกิดมีการลากปุ๊บให้กลับทิศทันทีเลยนะ
โอเค ได้ค่ะ
ไปเริ่มเลยครับ
บายแมงโก้
สมมติน้องลากปุ๊บนะอันตอนนี้เดินเรียบร้อยมาก
ค่ะ ใช่
ตอนที่เรียบร้อยนะให้เราหย่อนเชือกแต่ถ้าเกิดนำปุ๊บกลับทิศเลยครับกลับทิศทางทันที
โอเคค่ะ แมงกลับทิ้ง
ทันทีเลยโอเคเก่งมากครับ เก่งมากแมงเกิล
เก่งมาก
เก่งมากกลับป้า
หันกลับเร็ว ปุ๊บ
เนี่ยแล้วเราก็ฝึกแค่นี้ครับก็คือฝึกเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับแบบนี้ทุกวันแล้ว
ไป ค่ะ แล้วเขาก็จะชินเนาะ
ถูกต้องเขาก็จะเริ่มชินกับเราแล้วเขาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเขาเดินนำหน้าแม่ไม่ได้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้องรอเราบอกว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือเราจะหยุดเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกเดินไม่ให้น้องหมาลากสายจูง
ค่ะ
นะครับ
อืม
สำหรับน้องฟักทองนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกเรียกมาหากันวันนี้นะครับวิธีการฝึกเนี่ยง่ายมากๆเลยครับหนึ่งเราจะต้องมีกฎเหล็กก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ยังไงบ้างเอ่ย
กฎเหล็กนะครับข้อแรกนะครับเมื่อเรียกมาแล้วเนี่ยต้องมีสิ่งดีๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ขนมคำชมอะไรก็แล้วแต่เปรไปเต็มที่เลยนะครับข้อที่สองครับห้ามดุห้ามว่าห้ามตีห้ามทำร้ายใดๆทั้งสิ้นที่ทำให้เขารู้สึกกลัวหรือรู้สึกไม่ดี
โอเค ได้ค่ะ โอเค ค่ะ โอเค
นะครับข้อที่สามนะครับเมื่อเอ่อเมื่อเรียกแล้วต้องเรียกจนกว่าจะมานะครับเพราะมิฉะนั้นเนี่ยน้องหมาจะเริ่มจำว่าไม่มาก็ได้นะครับ
ค่ะ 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 โอ
ข้อที่สี่ครับห้ามพาไปทำสิ่งที่เขาไม่ชอบย้ำนะครับฝึกครั้งแรกใหม่ๆให้เราใส่สายจูงเอาไว้ก่อนแบบนี้นะครับเหตุผลที่ให้ใส่สายจูงนะครับเผื่อว่าเวลาที่เราเรียกเขาไม่มาเนี่ยเราสามารถกระตุกเตือนเขาได้ครับ
อืมโอเคค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
อ่ะเริ่มจากเรียกเลยครับตอนเรียกก็เรียก
ฟักทอง
โดยใส่ keyword เข้าไปนะครับฟักทองมานี่
โอเค
นะครับ
ฟักทองมานี่ ฟักทองมานี่ มานี่เรา
เรียกเลยครับ
มานี่เรา
<laughs>
กระตุกสายได้ไหมคะ
กระตุกเบาๆได้ครับ
มานี่นะลูก
ดึงมาเลยโอเค
มานี่นะ อ่ะ มานี่ กินลูกอร่อยเลยแหละ
มาเร็วมาเร็ว เก่งมาก
เก่ง กินก่อน ไม่กินเลย อ่านั่นเลย
ตามกฎข้อแรกเลยครับเรียกมาแล้วต้องมีสิ่งดีๆเท่านั้นครับให้ขนมเขาแบบนี้ครับเดี๋ยวเราก็แค่เรียกสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ระหว่างสองคนนะครับ
ให้เขาคุ้นชินเนาะ
ใช่เขาจะเริ่มเมมแล้วก็จำครับว่าคำว่ามานี่เรียกแล้วมีสิ่งดีจะต้องวิ่งไปหาทำแบบนี้เรื่อยๆครับกระตุกเตือนได้เลยครับกระตุกเตือนได้เลย
อ๋อ ฟักทองครับ มานี่ครับ มานี่แล้วลูก มานี่เร็ว
โอเค เก่งมาก ฝึกใหม่ๆ ครั้งแรกให้เริ่มจากระยะทางสั้นๆ แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเพิ่มระยะทางออกไปให้ยาวขึ้นไกลขึ้นนะครับ
ค่ะ
เป็น
อืม
สอง เมตร เป็น สาม เมตร แล้วก็เป็น ห้า เมตรตามลำดับครับ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้โค้ชเชาเนี่ยได้เอาวิธีการฝึกนะครับ ส่วนหนึ่งในหนังสือมาสอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดลงลึกๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อหนังสือเลยนะครับเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้น้องพิงค์เนี่ย เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าวันนี้ฝึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้
ก่อนฝึกหลังฝึกเป็นยังไงบ้างนะ
อย่างน้องแมงโก้เนี่ยค่ะวันนี้รู้สึกว่าเขาเริ่มฟังพิงมากขึ้นเวลาเราพาเขาออกมาสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะปกติเขาจะไม่ฟังพิงเลย
อืม อืม
แต่วันนี้พอโค้ชเชาได้เริ่มสอนนะก็รู้สึกว่าโอเคเขาเริ่มฟังคำสั่งเราเขาเริ่มอยู่ในสายจูงเชื่อฟังเรามากขึ้นค่ะก็คือได้รู้เคล็ดลับวิธีสอนน้องเนาะถ้าได้ทำทุกวันพิงคิดว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วน้องคนนี้
ส่วนน้องฟักทองนะคะจริงๆน้องเริ่มแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
อืม
วันนี้ก็เริ่มรู้เรื่องบ้างแล้วค่ะก็คือเริ่มเริ่มสั่งเริ่มเข้าใจคำว่าแบบมานี่มานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเรียกมาหาได้ขึ้นเนาะ
ใช่
ครับ
พี่คิดว่าถ้า ต้องต้องใช้เวลาฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวพิงจะลองใช้คู่มืออะไรเงี้ยฝึกไปฝึกน้องไปในทุกๆวันเลยค่ะท้ายนี้นะคะอยากให้โค้ชเชาฝากถึงช่องทางการติดต่อค่ะหรือว่าใครที่สนใจซื้อหนังสือสามารถซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ได้เลยครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหนังสือนะครับสามารถทักมาได้เลยที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้านบายโค้ชเชานะครับขอเล่านิดนึงนะครับว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหนังสือที่โค้ชเชาได้เขียนขึ้นมานะครับเป็นหนังสือฝึกหมาศาสตร์นะครับมันไม่ใช่หนังสือธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามันคือ คิว อาร์ Code Book ที่เราสามารถสแกนดูคลิปได้ตลอดื
อ ม
ทั้งเล่มเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้งคลิปตลอดทั้งเล่มคือเราเรียนเนี่ยเราเข้าใจแน่นอนว่า
อืม
ข้างในมันเป็นยังเออแบบวิธีการฝึกยังไงสามารถฝึก
เห็นภาพเนาะ
ถูกต้องอยากฝึกตรงไหนแล้วก็เปิดได้ดูได้เลยมีทั้งแก้พฤติกรรมนะครับเห่าดุกัดขับถ่ายไม่เต็มที่นะครับและพฤติกรรมอื่นๆเยอะแยะมากมายรวมถึงความสามารถพิเศษด้วยนะครับ
ค่ะ ดีมาก ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถทัก inbox มาได้เลยนะครับที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับและตอนนี้นะครับสำหรับแฟนคลับ Pet Hipster นะครับ ผมนะครับทำส่วนลดให้พิเศษนะครับสำหรับคนที่
อ๋อดีเลย
pre-order ตอนนี้ครับ
ค่ะ
จากราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
ค่ะ
ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
มีจำนวนจำกัดไหมคะ
จำกัดสิครับหนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นนะครับทักมาตอนนี้ได้เลยครับ
โอเค ได้ค่ะโอเคอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชเชามากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนรักน้องหมาได้ชมกัน
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้พิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย